เตรียมแหวนเพชรไปสู่ขอ เปิดหกดาราน่ารักจนแม่ฝ่ายชายอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้เชียร์ออกนอกหน้าจัดหาสินสอดพร้อมไปสู่ขอ ขนาดลูกเองยังไม่รู้เรื่อง เรียกได้ว่าแม่ปูทางไฟเขียวอำนวยความสะดวกเต็มที่ เอ่ยบอกให้ลูกจีบเลยจ้า อันดับที่หก ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก คู่จิ้นของนายณภัทรแม่หมูพิมพกา ออกอาการเอ็นดูเธอเอามากๆครับ ถึงขั้นว่าโผล่กลางรายการ เชียร์ให้ลูกชายเดินหน้าจีบแบบจริงจัง โดยแม่หมูบอกว่าใบเฟิร์นเหมือนแม่สมัยสาวๆ เห็นแล้วรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองอยู่ในกระจก ชอบในความเฮฮา อารมณ์ขัน และจริงใจของเธอ ถ้าได้มาเป็นลูกสะใภ้จริงๆ คงแฮปปี้สมหวังน่าดูครับ อันดับที่ห้า เอมี่กลิ่นประทุม ภรรยาคนสวยของซีศิวัฒน์สุดตื้นตันใจครับ แม้ว่าหม่าม้าของซีจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่เอมี่ก็ไม่เคยลืมความน่ารักประทับใจมาก เมื่อเปิดตู้เซฟพบกับชุดเครื่องเพชร พร้อมเขียนโน้ตถึงเอมี่ และแหวนแต่งงานที่หม่าม้าตั้งใจเตรียมเอาไว้ให้ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มอบให้ ซึ่งในวันแต่งงานซีก็ได้นำแหวนวงดังกล่าวครับ มาสู่ขอเอมี่ อันดับที่สี่ ไบรท์พิชญทัฬห์ เจ้าของหัวใจของโตศักดิ์สิทธิ์สะใภ้ขวัญใจแม่โอธนพร เตรียมสร้อยแหวนเงินทองแบบลับๆ ไว้รอให้ลูกชายไปสู่ขอ ซึ่งพอโตพาน้องไบรท์เข้าไปเที่ยวที่บ้าน แม่จึงมีโอกาสได้จับมือครับ อาศัยจังหวะแอบคลำนิ้ว ปรากฏว่านิ้วของไบรท์เล็กกว่าแม่โอที่เตรียมเอาไว้ให้ ไม่รอช้า รีบพาลูกชายไปเลือกแหวนวงใหม่ทันที ตื่นเต้นกว่าลูกไปอีกนะครับ อันดับที่สาม เปาเปาวลี หญิงสาวขวาหัวใจเอิร์ธการ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของซูโม่กิ๊กไปครองครับ ด้วยความน่ารักเป็นธรรมชาติของเธอ ทำเอาครอบครัวฝ่ายชายประทับใจ เป็นปลื้มทั้งบ้าน ยกขบวนไปสู่ขอมาเป็นลูกสะใภ้โดยเปาไม่ขอเรียกสินสอดครับ เพราะรักกันที่ใจ แต่พ่อแม่เจ้าบ่าวก็จัดเรือนหอหลังใหญ่ มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้าน รอต้อนรับอย่างอลังการ อันดับที่สอง ญาญ่าอุรัสยา หวานใจณเดชน์คุกิมิยะ สาวคนโปรดของแม่แก้ว สนิทกันมาตั้งแต่สมัยทั้งสอง ยังเป็นเพียงคู่จิ้น ไม่ใช่คู่จริง ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ ให้ลูกชายนั้นจีบญาญ่า จนในที่สุดทั้งสองก็คบหาดูใจกัน คอยเป็นตากล้องแชะภาพโมเมนต์หวานๆของคู่รัก เอ็น วาย โพสต์ลงอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้ฟินกันทั่วหน้า รู้เลยจ้า รักนี้แม่แก้วจัดให้จริงๆ อันดับที่หนึ่ง ชมพู่อารยา สะใภ้ตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ ภรรยาของน็อตวิสรุตที่คุณแม่สามีอุอุไรวัน ถึงกับเอ่ยปากชื่นชมครับ ในความเก่งและสู้ชีวิตของเธอ ซึ่งมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับคุณแม่อุ เป็นความลงตัวเข้าขาถูกคอกันแบบพอดิบพอดี คุณแม่ก็เลยยกขันหมากไปสู่ขอให้ลูกชาย ทุ่มกว่าร้อยล้าน จัดงานแต่งให้อย่างตระการตา พอแต่งปุ๊บ ชมพู่ก็รีบมีทายาทฝาแฝดให้คุณย่าปั๊บ เป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักอบอุ่นมากๆครับ